สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ NaNa-Jittang Channel จะมารีวิวห้องพระบ้านตัวเองนะคะ 3x4 จะออกแบบให้เป็นมีใต้ถุนนะคะเพื่อจะได้วางสิ่งของได้นะคะตามที่เห็นนะคะเนี่ยเราจะเริ่มทำด้วยการทำ footing ทำตอหม้อเทคานนะคะ แล้วก็มีระบบไฟ ทำหลังคาฉาบปูนทาสีปูกระเบื้องพื้นนะคะ ก็ทั้งทำทุกอย่างค่ะค่าแรง 40,000 บาท
ห้องครัว
ช่วยกรวดน้ำไปให้ข้าด้วยนะ
ห้องพระ ดูเหมือน
เวลากรวดน้ำก็ขอให้ว่าเป็นภาษาบาลีนะไม่ใช่ภาษาไทย
ในส่วนล่าง footing ต่อหม้อ
ว่าภาษาบาลี
ก็จะเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วยายก็เรียกให้ พระสมชายเอากระดาษ
เดี๋ยวถ้าเอามือถือมาเดี๋ยวจะให้กดดู วันนี้ก็เริ่มเทคานแล้วนะคะ
ผมไม่ใช่อาจารย์ยอดนะดู
อาจารย์ยอดก็มีนะคะ อาจารย์ยอดมีนะใน YouTube อ่ะก็ดูได้ มีได้หมดแหละจะฟังพระอะไรก็ดูได้หมดนี่คุยเรื่องพระนี่ไม่คุยเรื่องบ้าน วันนี้ก็เทคานแล้วนะคะ
อาจารย์ยอดธรรมศาสตร์เดี๋ยวประกาศไปบอกน้อยนี่เลยไอ้ชัยลักษณ์
เทคานห้องพระนะคะนี้
หลวงพ่อเจริญ
หลวงพ่อจรัญค่ะไม่ใช่เจริญ
วัดป่าม่วง
ใช่วัดป่ามะม่วงวัดเก่าเขาตอนหลังมันเป็นวัด อัมพวันแล้ว
ตอนนี้ก็เทรองพื้นเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม เราจะมาต่อกันด้วย ก่ออิฐ บล็อกนะคะเป็นอิฐมวลเบานะคะเพื่อจะได้ลดความ ร้อนของอุณหภูมินะคะ ตอน ช่างเขา ทำหลังคาทีหลังเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางครั้งช่างเขาก็แล้วแต่ช่างนะคะ นี่ปูพื้น ก่ออิฐรอบข้าง เรียบหน้านะคะทำไปประมาณนี้แล้วค่ะ
โอ้แล้วไปต้องมดก่อน มดเนี่ย
ใกล้จะขึ้นหลังคาละ
โอ้โหมันเข้าเม่นนะดิมดเม่นเนี่ย
เอาไปลองไปเขาลองดู
ขึ้นหลังคาแล้วเหรอคะวันนี้
อ้าว
ลองกับเจ๊
อ๋อลอง
เพราะมันต้องผ่า
โอเค
เข้าไปไม่ได้หรอก
เอาตั้งหลอนคู่เนี่ยเอาตามหลอนมา
ตอนนี้ก็ช่างเขาก็ฉาบเสร็จแล้วนะคะหลังคาก็เสร็จแล้วน่าจะเริ่ม ในส่วนของภายในได้แล้วนะคะ ตอนนี้ช่างเขาก็ ฉาบปูนด้านนอกแล้วก็มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่างก็คงจะเริ่มภายในแล้ว ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะเราเจาะตรงผนังตรงนี้นะคะเพื่อที่จะทำห้องพระ ตอนนี้ช่างกำลังทาสีอยู่นะคะ คืบหน้าค่ะ ช่างทำคนเดียวเหรอคะ
นะฮะ
<laughs> ไปไหนอะแบงค์
ห้องน้ำ แม่งเราไปห้องน้ำ
อันนี้ทารองพื้นก่อนใช่ไหมคะ
รองพื้น ป้าลงท่องเที่ยวแล้ว ต้องตั้ง
แล้วช่างคิดว่าสีพอไหมคะ
ที่อะไรครับ ป้าพอมีของเก่า
ฟ้าพอใช่ไหม
มีสองเที่ยวแล้วป้า คือนี่อีกเที่ยวหนึ่งตัวนี้ลงไม่ได้แล้ว
ฝนตกอีกแล้วนะ
มันชื้น
พรุ่งนี้ช่างจะทำได้ไงเนี่ย
ครับ นอกยังไม่รู้จะลงดีไม่ดีเนี่ย
นะคะภายในสี
จะลงรองพื้นเนี่ยมันชื้น
อันนี้ลืมไปแล้ว4x3ใช่ไหมคะ นะ
4 คูณ 3
ไม่ใช่ข้างบนไม่ถึง3แล้วช่าง
เนี่ย
ตอนนี้ก็ ทาสีเสร็จแล้วนะคะทาสีฟ้า ระบบไฟก็ทำแล้วเหลือแต่ พื้นปูกระเบื้องนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาให้ดูให้ชมกันอีกรอบนะคะ เราก็ปูกระเบื้องกันเสร็จแล้วนะคะเราต่อด้วย ติดวอลเปเปอร์เราก็ติดกันเองนะคะเราก็แปะกันเองได้นะคะประหยัดงบสวยงามดูหรูหราด้วยค่ะตอนนี้ห้องพักของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ฝีมือชาวบ้านชาวบ้านเนาะ
อันนี้จะเป็นบริเวณทางเข้าห้องพักนะคะที่ขาวๆนั่นคือประตูห้องพักนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ เราจะทำเป็นประตูเลื่อนนะคะสะดวกสบาย แล้วก็มีม่านสีขาวอีกชั้นหนึ่ง นะคะเปิดออกมาโอเคเปิดออกมาปุ๊บ พอดีด้านซ้ายยังไม่ได้เก็บของนะคะอันนี้เราจะติด ผนังนี้จะเป็น แผนที่นะคะแผนที่โลกนะคะเป็นผ้าใบ ไม่ใช่ผ้าใบเป็นผ้าอะไรก็ไม่ทราบสั่งจากต่างประเทศนะคะ ราคาไม่กี่ร้อยค่ะ200กว่าบาทนะคะ อ้าวตรงนี้เราก็จะเจอห้องพระ ในส่วนของเราจะตั้งพระพุทธรูปหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหน้าบ้านนะคะ ด้านหลังจะเป็นสติกเกอร์ลายไทย ติดเองค่ะไม่ยากค่ะไม่ยุ่งยากอะไรอันนี้จะเป็นพรม จริงๆพรมนี้ก็ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ค่ะ ส่วนโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยก็ซื้อจากทาง Shopee นะคะ ราคา1,000 กว่าบาท ส่วน บริเวณด้านข้างเราไม่ได้ติดม่านนะคะอยากให้โล่งๆจะซื้อเป็นสติกเกอร์ มาติดที่ประตูหน้าต่างนะคะ หน้าต่างเรามี3 บานด้านนี้ เหมือนกันค่ะติดสติกเกอร์ โอเคค่ะท่านผู้ชมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม NaNa-Jittang Channel ด้วยนะคะ เผื่อคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่คิดจะต่อเติมห้องนะคะ ห้องนี้ห้อง4x3นะคะในราคา 40,000 บาทนะคะ